สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สำบายดีกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อวันหยุดของซันนี่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหากินหยังของแซ่บๆ พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่ามาอยู่เมืองแขกสิได้กินของจั่งซี้พี่น้อง นึกว่ามีอยู่แต่ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็มีขายคือกัน ก็คือหยัง ตามมาเบิ่งเลยพี่น้อง ให้สวัสดีกับแขกนะ อยู่กับแขก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าไปในร้านนำกันเลยพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเด้อจ้าว่าซันนี่สิพาไปซื้อไปกินอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ หิว วันนี้หยุด เราต้องจัดหนักนะคะทุกคนนะ กับกระเทยหน่อย ต้องพาไปจัดหนักเด้อพี่น้องเด้อ ตามซันนี่มาจ้า นี่ค่ะ ร้านนี้เลยเด้อจ้า โยโย่คอฟฟี่นะคะ อิเล็กต้า เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในกันพี่น้อง ไปข้างในกันนะจ๊ะทุกคน นางก็หาของกิน นี่คือร้านนะพี่น้อง บรรยากาศข้างในนี่ ร้าน No, I order already. ตอนนี้ราคาขึ้นนะจ๊ะ เมื่อก่อน 10 แฮม ตอนนี้ 15 แฮม
I will recap together. Together with the
อันนี้คือราคานะคะ ราคาก็จะขึ้นแน่เด้อพี่น้อง อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ที่เคยสั่ง 15 แฮมตอนนี้นะคะ ตอนนี้ 18 แฮม 18 แฮม ราคาก็จะแพงขึ้นเด้อพี่น้อง ตามนี้ อันนี้ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ เบิ่งราคาตามนี้เลย เงินไทยก็ตกอยู่ประมาณเท่าใดอะ 100 กว่าบาท
姿は見えないのに言葉だけ見えちゃってるんだ。僕が知らないことがあるだけで気が狂いそうだ。ぶら下がった感情が綺麗なのか汚いのか、僕にはまだわからず、
บรรยากาศนะคะ
ないんだ。
ก็จะมีมุมน่าฮักน่าฮักเด้อพี่น้องเด้อ น่ารักน่ารัก ระหว่างรอเด้อพี่น้องก็สิพาเบิ่งออเดอร์ อันนี้ก็ราคา อันนี้จะเป็นแบบปั่นนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดมักแบบปั่นก็สิแพงกว่ากันมาหน่อยหนึ่งเด้อนี่ แบบปั่น แก้วน้อยแก้วใหญ่ big small เห็นบ่แบบปั่น อันนี้ผู้ใดจะใส่ท็อปปิ้งเพิ่มชีสเพิ่มอีหยังสักอย่างก็ตามนี้ ได้แล้วจ้า ได้แล้วนะคะ
Hot? Yeah, make him hot. Tell him make hot.
You need hot?
Yes. You know, go. Tokoyoko, you not eat here?
Yeah.
This you not eat here?
Here.
Yeah, why him make delivery?
No, order also.
No.
นี่ได้จ้าแก้วน้อยพี่น้อง แก้วเล็กกว่าเดิมที่เราสั่งกินอีกเด้อนี่เด้อแก้วนี้16แฮมจ้าถ้าแก้วใหญ่ใส่ที่เราเคยสั่งกะ18แฮมจ้าเกินกัน3แฮม2แฮมแต่ซันนี่เอาแก้วน้อยเนาะเพราะว่ากินน้ำหลายบ่ได้เดี๋ยวปวดเยี่ยวพี่น้องเพราะเราอยู่ข้างนอก สตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็ชาเขียวเด้อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือโทริยากิแม่นบ่เอิ้นผิดอ๋อบ่แม่นโทริยากิโทโกยากิพี่น้องโทโกยากิโอ้ยจะแม่นลาวคักโทโกยากิโกโกโกกิกิอันนี้15แฮมเด้อพี่น้องเมื่อก่อน10แฮมตอนนี้15แฮมนะจ๊ะราคาขึ้นแล้วได้6ชิ้นร้อนๆอร่อยมากขอบอกเคยกินแล้วอร่อยมากร้านนี้ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีขายนะจ๊ะที่เมืองแขกอยู่ร้านมี Wi-Fi พร้อมเด้อจ้า Wi-Fi ฟรีนะจ๊ะผู้ใดมานี่ก็มานั่งเล่นเน็ตเล่นเฟซก็ได้พี่น้องเห็นบ่ผู้ใดสิสั่งทางออนไลน์ก็ได้จ้ามีตาลปัตรนะคะ มีตาลปัตรพร้อมพี่น้องใครอยากจะมานะคะ เดี๋ยวเอาเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปนะ ท้ายคลิปพี่น้อง Very good อร่อยมากทุกคนแซ่บหลาย แขกกินทาโกยากิทำไมทำหน้างั้นล่ะ แขกบ่มักพี่น้องเฮาสิมาลองกินอันนี้พี่น้อง แขก อิหยังอยู่ข้างในบ่รู้พี่น้อง สิเบิดแล้วจ้าเหลือชิ้นเดียว ชิ้นสุดท้าย แฟนรอ อิ่มแล้วนะคะทุกคนพร้อมจะกลับ เอ้ยไม่ใช่กลับสิ พร้อมจะเดินทางไปหาที่กินต่อแล้วจ้า ใครที่สนใจจะมาร้านนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่เบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากออนไลน์นะคะ ใครติดงานอยู่มาไม่ได้ก็แอปพลิเคชัน what?
Zomato.
Zomato เข้าไปเลยนะคะ Zomato แอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ในตาลบัตรไม่มีนะคะทุกคนนะ ก็เข้าไปใน Zomato แอปพลิเคชันนะคะ ก็ออเดอร์ออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ว่าใครจะมาร้านก็ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะอุ้ยแดดส่อง ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ ทุกคนไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
บ๊ายบายค่ะ
ับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อแดดส่องพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหาหม่องเลาะหม่องกินอีกพี่น้องมื้อนี้วันหยุด ซันนี่ฮักสุคนนะจ้า พี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้ง รักทุกคนบ๊ายบาย กระเทยไปและเด้อกระเทยไปแล้ว
รักทุกคนรักทุกคนซันนี่
รักทุกคนจ้า
Make good like, good share, good time. ขอบคุณค่ะ Bye bye. مع السلامة.
มัสลามา
أيوة.
บายบาย มัสลามา
أيوة bye bye.
บายบายแบบโชคดีคน
進む君の。